สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ก็พานกใหม่ออกมาฝึกครับ สะสมประสบการณ์ก็บ่ทำให้ผิดหวังครับพี่น้อง ก็จัดเฉลยให้หนึ่งแต้มครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ทักทายพี่น้องทางยูทูบปานใดครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปครับพี่น้องครับ ไปทักทายกันได้ทางเฟซบุ๊กเลยครับพี่น้อง ชื่อเดียวกันครับ นกเขาใหญ่สกลนครคือกัน เพราะว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปในยูทูบเลยครับช่วงนี้ เอาคลิปไปลงอยู่ในเฟซบุ๊กแทน วันนี้นกฝึกกะบ่ทำให้ผิดหวังครับ ออกมาค่อนบ่ายกะพอได้ลุ้นอยู่ครับ พอได้ลุ้นได้ม่วนครับ คลิปหน้าก็ค่อยเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ